A B C D เป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมและมัธยม นี่คือหน้าตาของเด็กทั้ง 4 คนที่ว่าครับ หน้าตาคล้ายๆกับตัวอักษรภาษาอังกฤษเลยใช่ไหม และข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมีดังนี้ครับ A และ B เนี่ยอยู่ชั้นเดียวกัน โอเค งั้นก็จับมาไว้ห้องเดียวกันแบบนี้
Okay.
แต่ C และ D สองคนนี้กลับอยู่คนละระดับกันครับ ถ้างั้นก็แยกกันอยู่เลยแล้วกันนะ
Okay.
สุดท้ายบอกว่า D เนี่ยเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถม โอเค ถ้างั้นก็แสดงว่าเจ้า C เนี่ยเป็นเด็กมัธยมแน่นอน โอเคครับ มีข้อสรุปให้ 2 ข้อ คือกอไก่เนี่ยบอกว่า C เป็นเด็กมัธยม ซึ่งจริงครับ C เป็นเด็กมัธยมจริงๆ เพราะเราเพิ่งวิเคราะห์กันเมื่อตะกี้นี้เลย ดังนั้นกอไก่เป็นข้อสรุปที่ถูกต้องครับ